นานๆจะได้เห็นสักทีนะครับผมเห็นเมื่อหกปีก่อนนะครับเจ๊ใหญ่ลุยเองอย่างนี้นะครับ ทุกวันนี้ไม่ทำแล้วนะครับ วันนี้วันนี้จะทำเองนะครับ
โควิดทำเอง <laughs> ประหยัดงบ
เอ้า ใช่ แต่เมื่อหาหกปีก่อนนี่เฮ็ดเองผู้เดียวเด้ดูมันบ่ถอไว้ไว้ถอนะคน อันนี้เราเปลี่ยน เปลี่ยนเป็ดที่ ตลาด วังเต่านะครับ อันนี้ มิสเตอร์ลาบนะครับ ลาบมักของดำ ขาวๆว่ามักเกี่ยลาบ ฮะ มักก็ของดำดำบ่ขาวๆว่ามักบ่ <laughs> นี่นะครับก็ เราจะแยกกล่องมาสีดำนะครับจะแยกกล่องมาอย่างนี้ ก็จะมีลูกค้าที่ชอบนะครับชอบสีแบบนี้นะครับ
โอ้ยมึงไม่มาเด้ ขาหมูเขาซื้อ ซื้อ
โดยส่วนมากจะชอบตัวเมียนะครับ กล้องข่อยหน่อยหนึ่งเนี่ย สีขาวกล้องข่อยหน่อยหนึ่งเนี่ย ฟ้ามืดๆนะครับตอนนี้กำลังเดินทางกลับประเทศไทยนะครับ เราต้องวิ่งอ่า ฝั่งนี้นะครับวิ่งฝั่งขวานะครับจะวิ่งสวนเลนกับฝั่ง ฝั่งไทยนะครับ กล่องหล่นมาใส่รถผมนะครับกระจกแตกนะครับสำหรับท่านที่ถามเข้ามานะครับ ยังไม่ได้ไปเคลมนะครับรถประกันชั้นหนึ่งนะครับไม่มีเวลาจอดเคลมนะครับ ตอนนี้เรา กำลังเข้าไปหน้าด่านนะครับ หน้าด่านไทย เรา แวะแลกเงินเพิ่งเสร็จนะครับก็เลย ไม่ถ่ายคลิปนะครับ วันนี้ก็ ตอนนี้ก็ เริ่มเดินทางกลับนะครับ ก็มาเรื่อยๆนะครับ สำหรับท่าน ที่ไม่เคยมาก็ จะนั่นนะครับ ก็ให้ดูไว้นะครับเผื่อได้เดินทางข้ามมายังฝั่งสปป.ลาวฝั่งช่องเม็กนะครับ ตอนนี้เราก็รอ ชิปปิ้งด้วยนะครับรอชิปปิ้งเพื่อที่จะ ทำการจัมบัตรแล้วก็ข้ามไปยังฝั่งไทยนะครับแล้วก็ลงไปตรวจโควิดอีกรอบนึงนะครับ ตอนนี้ก็เป็นการจัมออกนะครับ อันนี้คือ คือโควิดผลแบบฟอร์ม ตรวจสุขภาพนะครับตรวจโควิดผมนะอันนี้คือของผมนะครับ เราก็จะมาถึงตรงนี้นะครับ ก็คือเป็นเจ้าหน้าที่ฝั่งสปป.ลาวนะครับ ตอนนี้เราอยู่ ประเทศไทยแล้วนะครับ ต้องรอให้อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ รอให้อ่าชิปปิ้งมาก่อนนะครับเนี่ยต้องข้ามข้ามตรงนี้ก็คือฝั่งไทยแล้วนะครับนี่นะฮะ อันนี้เราเรารอ ชิปปิ้งอยู่นะครับ สำหรับท่านที่ ยัง ยังขายไม่หมดนะครับยังติดมืออยู่ก็ค่อยๆคุยค่อยๆพูดค่อยๆจานะครับ เดี๋ยวก็ผ่านไปได้นะครับยังไงก็ฝาก หลายๆท่านนะครับ ช่วยๆกันเพราะว่าตอนนี้ ทุกอย่างก็ดีขึ้นแล้วนะครับก็พอไปได้ไม่ถึงกับดีไม่ถึงกับเลวร้ายอะไรนะครับแต่ราคามันไม่ดีเท่านั้นนะครับก็อยู่กับมันไปให้ได้ครับ ถ้าผ่านไปได้มันก็ก็ดีนะครับแต่ตอนนี้ มันเป็นช่วงที่น่าปวดหัวนะครับ ช่วงที่น่าปวดหัวเราก็ผ่านไปให้ได้อย่างเดียวอย่าไปคิดอะไรมากครับ ได้กำไรขาดทุนมันก็ต้องมี ขายง่ายขายยากนะครับ คงรอนานนะครับเนี่ยชิปปิ้งผมยังไม่มาเลย ตอนนี้อากาศค่อนข้าง นั่นนะค่อนข้างดีนะครับ ตรงนี้ก็ก่อนขาเข้ามาก็มาตรวจ เขาเรียกอะไรอะพยาธินะครับพยาธิโควิดนะครับก็คือโรคนะครับคำว่าพยาธินี่ก็คือโรคของพี่น้องชาวลาว นะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่อ่า คอยตรวจแล้วก็ช่วงนี้ก็จะเข้มงวดนิดนึงนะครับหลายๆอย่าง เข้มงวดพอสมควร ส่วนตรงนี้ก็คือ ชาวลาวที่กลับมานะครับชาวลาวที่กลับมาจากฝั่งลาวนะครับนี่นะครับก็จะโดนกักตัวโดนเอารถมารับนะครับ เพื่อไปกักตัวนะครับ ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยยังไงผมไปก่อนนะครับคลิปนี้ทำสั้นๆดีกว่าผม เอ่อไม่กล้าถ่ายอะไรมากเดี๋ยวจะโดนว่าโดนด่าเอานะครับ ไว้มีอะไรก็ โทรปรึกษาโทรถามผมเอาละกันคราวนี้ผมก็ไม่กล้าถ่ายอะไรมากเพราะมันเป็นของฝั่ง พี่น้องชาวสปป.ลาวนะครับ ก็ไม่มีเจตนาที่ไม่ดีอะไรนะครับก็มีแต่ ที่จะแลกเปลี่ยนทำมาหากินค้าขายกันเท่านั้นนะครับไม่มีอย่างอื่นที่แอบแฝงอยู่นะครับ ไปแล้วนะครับทุกท่านไปแล้วยังไงก็ขอให้รวยๆทุกท่านนะครับผ่านโควิดไปด้วยกันนะครับค้าขายร่ำรวยผ่านไปให้ได้นะครับทุกท่านนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ